สวัสดีค่ะ คุณครูจอยนะคะ คุณครูเพิ่งย้ายมาใหม่นะคะ แต่ว่าเราได้เจอกันแล้ว เอ่ออันนี้เป็นการ อัดคลิปวิดีโอเพื่ออธิบายใบงานที่ได้แจกไปทางไลน์ให้ผู้ปกครองเข้าใจนะคะ แล้วก็ใบความรู้นะคะ ค่ะเออที่คุณครูแจกไปจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะเออใบงาน ใบงานนะคะ จะเป็นอย่างนี้ใบแรกอันนี้คุณครูปริ้นมาใหม่นะคะ เออวันวันแรกของสัปดาห์นะคะ ก็คุณครูก็จะบอกไปว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ดนะคะ ยี่สิบเอ็ดนะคะ เราจะมาเรียนรู้กันมีภาพนะคะ คุณครูจะเป็นคำอธิบายให้กาทับภาพที่ต่ำกว่านะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่นะคะ ภาพที่ต่ำกว่าคุณครูจะมี รูปให้นักเรียนแล้วก็ระบายสีภาพนะคะ นี่สูงกลางแล้วก็ต่ำ ภาพไหนต่ำกว่าให้กากบาทอย่างนี้นะคะ ข้อที่สองภาพไหนต่ำกว่าก็ให้กากบาทด้วยนะคะเนี่ยกากบาทนะคะ ถ้าน้องอยากระบายสีทั้งทุกภาพก็ได้นะคะ แต่ก็ให้กากบาทภาพที่ต่ำกว่าตามคำสั่งที่คุณครูจอย เขียนไปนะคะ คุณครูจะเขียนคำว่าคำสั่งแล้วก็ขีดเส้นใต้นะคะ ส่วนวันที่ ยี่สิบสอง ให้ ระบายสีภาพแล้วก็กากบาทภาพที่สูงกว่า อันนี้เป็นการสอนให้นักเรียนรู้จักการเปรียบเทียบสังเกตนะคะ เด็กอนุบาลเราต้องรู้จักการสังเกตนะคะ และก็รู้จักการเปรียบเทียบนะคะ สูงต่ำนะคะ กากบาทภาพไหนสูง อันนี้หรืออันนี้ อันนี้ อ่ะ อันนี้ใช่ไหมคะ เราก็กา แล้วก็ระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ วันต่อไป คุณครู คุณครูจะให้น้องดูอักษรภาษาอังกฤษนะคะ A B C D E F นะคะ วันนี้เราเรียนแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็มีอักษรพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็กนะคะ ให้น้องลากเส้นโยง A พิมพ์ใหญ่ไปหา A พิมพ์เล็ก อันนี้เป็นพื้นฐานภาษาอังกฤษที่น้องจะต้องจำและก็รู้นะคะ คุณครูอยากให้น้องเก่งภาษาอังกฤษด้วยนะคะ น้องต้องทำมาส่งนะคะ ต่อไป นะคะ เป็นคำ ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับตัวเลข one two three four five อ่ะนะคะ แล้วก็จะมีเลขตรงนี้นะคะ เลขหนึ่ง เลขสี่ เลขสาม เลขหนึ่ง เลขห้า เลขสอง แล้วก็รู้จักการนับจำนวนนะคะ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็มี มีเลขสี่นะคะ ของจริงจะชัดแต่ในในในการถ่ายคลิปวิดีโออาจจะไม่ชัดแต่นะคะ แต่ว่าเปิดดูไปนะคะ นี่สามก็หนึ่งสองสามนะคะ แล้วก็ระบายสีพร้อมกับโยงให้ตรงกับคำนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีใบงานให้ดูตอนท้ายนะคะ คุณครูก็ได้ส่งใบงานไปแล้วด้วยนะคะ โอเคนะคะ ต่อไปคณิตศาสตร์ นี่นะคะ คณิตศาสตร์ เออคุณครูจะให้น้อง เขียนเลขที่หายไป นะคะ ก็มีหนึ่งสองสามสี่เลขอะไรเอ่ยเนาะอยู่ในช่องนี้ที่ยังไม่ได้เติมให้น้องเติมไปนะคะ อนุบาลสามต้องรู้จักตัวเลขแล้วนะคะ อันนี้ฝึกนะคะ อันนี้สองสามเลขอะไรเอ่ยสี่ห้าหกอ่ะเติมเลขสี่นะคะ อันนี้ตัวอย่างทั้งหมดมีสิบข้อ เสร็จทุกใบงานน้องต้องเขียนชื่อนามสกุลของตัวเองนะคะ สัปดาห์ที่แล้วคุณครูได้ให้ชื่อนามสกุลที่ถูกต้องที่ให้น้องฝึกเขียนไปนะคะ แต่สัปดาห์นี้คุณครูก็ยังมี ให้น้องเขียนชื่อนามสกุลของตัวเองทุกคนนะคะ แต่ละคนก็จะได้ใบของตัวเองไปนะคะ คุณครูไม่ได้ เออไม่ได้ปริ้นตัวอย่างนะคะ แต่มีนะคะให้ไปแล้วนะคะ ต่อไป เป็นใบความรู้นะคะอ่านนี้ก่อน ใบความรู้ภาษาไทยที่คุณครูให้ไปท่อง พื้นฐานก็คือ A ถึง เอ้ยกอไก่ขอโทษค่ะกอไก่ถึงงอนกงูกมีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัวใช่ไหมคะ เราต้องจำให้ได้ เออพยัญชนะ